แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสองนะครับหัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่าไม่ต้องลงทะเบียนจ่ายเงินนะครับให้เขาผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้เลยนะครับโดยเฉพาะคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปคือไม่ต้องไปลงทะเบียนให้มันวุ่นวายนะครับยุ่งยากเหนื่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันคนนี้แชร์มาว่าไม่ต้องลงทะเบียนจะไม่ต้องลงทะเบียนจ่ายเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้เลยครับนะเฉพาะผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหลายท่านก็มีความคิดเดียวกันนะครับคนที่ไม่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสองต่างก็มีความคิดเห็นว่าเฮ้ยที่ เขาไม่ได้ลงทะเบียนหรือลืมลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ได้มันมีหลายเหตุผลมากมายซึ่งบางเหตุผลก็เข้าใจได้อย่างเช่นนะครับ หนึ่งเป็นคนที่โลเทคโนโลยีมีมือถือก็จริงนะครับแต่ติดตั้งแอปไม่ได้ติดตั้งแอปไม่เป็นนะครับจะ ติดตั้งนะก็กลัวว่ามันจะเป็นแอปมิจฉาชีพดูดเงินช่วงนี้ข่าว นะครับพวกมิจฉาชีพระบาดใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำขั้นตอนยังไงบางคนติดตั้งแอปแล้วนะครับ แต่ลืมยืนยันตัวตนนะเพราะยืนยันไม่เป็นเดี๋ยวต้องเข้าไปยืนยันที่นู่นที่นี่นะครับลำบากผู้สูงอายุในการเดินเหิน นะครับเขาก็มองว่ามันยุ่งยากอ่าพูดง่ายๆมันยุ่งยากเลยนะไม่ได้เงินในเฟสที่สองถามว่าคนที่ไม่ได้รับเงินในเฟสที่สองนั้นจะสามารถไปลงทะเบียนนะครับในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ไหม เอ่อรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้แต่มันมีเงื่อนไขเงื่อนไขที่ผมเห็นนะที่ออกมาเนี่ยคือ หนึ่งต้องมีการใช้นะครับตัวโทรศัพท์ นะสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่เกินนะใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่เกินห้าร้อยเมกะไบต์หากเกินตีไปว่ามีสมาร์ทโฟนแล้วถ้าไม่เกินก็แสดงว่าน่าจะเป็นผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งสำหรับคนกลุ่มนี้ถ้าลูกหลานนะลงทะเบียน มือถือหรือซิมนะครับคือให้ ให้เราใช้สมาร์ทโฟนก็จริงแต่ชื่อในนามที่ลงทะเบียนเป็นของลูกๆหลานๆอันนี้ก็รอดไปเพราะว่าเขาก็เช็คไม่ได้ใช่ไหมว่าว่าเราเป็นคนใช้ Data เท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็สามารถลงในรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้นะครับเพราะว่าข้อมูลไม่มีเนาะแล้วก็ตรงตามเกณฑ์แล้วก็ สามารถลงได้เลยนะแล้วก็ใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนมันลงได้อยู่แล้วล่ะ อันเนี้ยพูดถึงคนที่มีสมาร์ทโฟนแต่ลงไม่ลงไม่ทันลงไม่ได้ในรอบที่ผ่านมานะครับมันก็เหลืออยู่ที่ข้อมูลแหละว่ามีการใช้ Data เท่าไหร่ นะถ้าใช้เกินกว่านั้นแล้วก็เป็นชื่อเราเนี่ยนะครับมันก็ถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยาย นะครับ นะมันเป็นเกณฑ์ที่ ออกมาแล้วล่ะ นะเพราะฉะนั้นก็คือต้องลุ้นเอาอะว่า ยังไงนะถ้าเกิดเกณฑ์มันตัดมาอย่างเงี้ยแล้วเราไปแห่ไปลงทะเบียนทางทางที่ไม่เข้าเกณฑ์มันก็จะเสียเวลา เรานะครับเดี๋ยวดูมาตรการออกมาอีกทีนะที่มันเป็น ข้อมูล paper เลย เป็นข้อมูลรายละเอียด ชัดเจนเลยว่าระดับเป็นยังไง จะตัดสินวันไหนวันไหนโอนเข้าวันไหนวันไหนนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะติดตามกันเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันเรื่อยๆทุกท่านมีความเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง